ขอบคุณครับ โอ้โห อายุ 12 ขวบเองนะฮะ สมัยพี่นี่ยังโดดยางเล่นหมากเก็บอยู่เลย เดี๋ยวนี้ 12 ขวบโหดขนาดนี้เลยนะฮะอ้าวเชิญพี่บอมก่อนเนี่ยขอเชิญชาวเลสโตเลียนหน่อยเว้ย
สวัสดี apollo สวัสดีครับผม โอ้โหสุดยอดมากมากสุดยอดมากคือไอ้กับเทียบกับอายุแล้วเนี่ยเราไปกันไกลมากเลย สมัยเราอายุ 12 นี่เราก็ จริงๆเราประกวดครั้งแรกเราก็อายุ 12 นี่แหละ งานตอน Hot Wave Music Award ก็ถือว่าจุดเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันครับผมก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับผมแต่ละคนนี่เยี่ยมมากๆเลย น้องมือเบสพี่สังเกตว่าน้องเก็บทุกลูกที่พี่เล่นเลยพี่เล่นอะไรว่าน้องพยายามเก็บได้หมดเลยขอเสียงตบมือให้น้องมือเบสคนนี้หน่อย คือสังเกตว่าถึงมันจะไม่ได้คมออกมาเล่นออกมาคมกริบแต่ว่าน้องทำได้ดีมากๆ แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆครับผม อีกคนหนึ่งที่ต้องชมก็คือน้องมือ keyboard น้องมือ keyboard เป็นคนกระจายคอร์ดได้สวยมาก แล้วก็ทำให้เพลงมันมีมิติมากขึ้นเยอะเลยนะครับ เรื่องที่อยากจะฝากไว้ให้กับไปเป็นการบ้านหลักๆ ก็คือเรื่องของน้องนักร้อง ไอ้ตรงร้องเนื้อผิดเพลงอ่ะไม่เป็นไรช่างมันพี่ไม่สนใจอะไรแต่สนใจเรื่องของการบริหารลมในปอดเราเวลาเราร้องเพลง บางทีเนี่ยน้องร้องเพลง มันเป็นคำๆอ่ะสวัสดีครับอย่างเงี้ยนึกออกปะคือมันเป็นคำๆไปมันไม่ flow อยากให้มันไหลลื่นกว่านี้เนาะพยายามบริหารปอดเยอะๆแล้วร้องให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปฝึกเรื่องของจังหวะ เวลาร้องจังหวะ คือเสียงร้องเนี่ยก็เทียบเท่ากับเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปฝึกจังหวะเหมือนอย่างที่เพื่อนๆในวงคนอื่นเขาฝึกจังหวะกันนะครับสู้ๆต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ apollo
ครับผม
แล้วก็
เชิญพี่เจนฮะ
น้องๆ apollo สุดยอดมากๆนะตัวเล็กนิดเดียวแต่เล่นได้ขนาดนี้นะก็พี่ไม่มีอะไรจะพูดมากก็โดยรวมถือว่าดีแต่ที่พี่บอกว่าน้องอายุแค่นี้แล้วก็เล่นได้ขนาดนี้ก็สุดยอดมากๆแล้วนะอีกเรื่องหนึ่งที่พี่อยากจะ แนะนำนิดนึงคือเรื่องของ part rhythm นะกลองกับเบสที่น้องสองคนเล่นได้ดีอยู่แล้วแต่อาจจะต้องซ้อมกันเยอะขึ้นอาจจะต้องเล่นให้เกาะกันมากกว่านี้นะเพื่อให้มันฟังดู เหมือนที่บอกว่ามันเป็นกระดูกสันหลังของวงถ้ากลองกับเบสแน่นแล้วทุกชิ้นจะเล่นสบายแล้วก็สะอาดมากกว่านี้แล้วก็นักร้องก็ไม่มีอะไรเหมือนที่พี่บอกพูดนะสู้ต่อไปสักวันหนึ่ง พี่คิดว่าศิลปินในประเทศไทยอาจจะมีวงน้องอยู่แน่นอนนะผมครับ
ครับสวัสดีครับน้อง apollo ครับ ก็ พวกพี่ๆก็พูดหมดแล้วก็พี่ก็อยากจะบอกว่า คือเราเก็บความทรงจำวันนี้ไว้นะวันนี้วันที่เราเล่นไว้เนี่ย แล้วเราลองสักอายุสัก20แล้วเรากลับมาดูวันเราเล่นวันนี้ เราจะรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำวันนี้มันคือจุดแรกที่เราเริ่มต้นไปถึงวันนั้น วันนั้นน้องๆอาจจะเป็นศิลปินไปแล้วก็ได้พี่ก็ ยินดีด้วยแต่อย่าลืมว่าเราเล่นดนตรีเพราะอะไรนะเราเล่นดนตรีเพราะว่าเราอยากสนุกเราอยาก มีความเราอยากมีเพื่อน นะครับก็ขอให้น้องๆ apollo สู้ต่อไปพี่หวังว่าคงจะเห็นน้องๆมีผลงานของตัวเองครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับกรรมการขอเสียงปรบมือให้กรรมการ ทีละท่านเลยนะท่านแรกขอเสียงพี่บอล